อันอันนี้คือผลงานบักดอกมันเลยป่ะครับนี่ โอ้โห สุดยอดเลยครับเนี่ยพี่น้อง ยังมีหม่องเดียวที่ใส่ ควายไถนาอยู่ครับนี่ครับ ผลงานผลมืดเลยครับ พื้นที่ครับ โซนหนึ่งสิเป็นหน้าวานครับ แต่ว่าเพื่อก็ซิมีเป็นหน้าดำ ฝั่งนี้ครับเจ้าดอกครับเป็น ควายหนุ่มหน่อย ที่ ใส่การ ไถนานะครับเป็นวิถีชีวิตโบราณ นะทุกคนเห็นครับ พอสิฝึกเพิ่นได้เนาะ ครับผมเจ้าดอกครับอยู่อำเภอคำตากล้าจังหวัดสกลนครครับทุกคนครับ ผมมาร่วมกิจกรรมถ่ายภาพ วานรนิวาสครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ นี่ครับทีมช่างภาพครับผม ทีมช่างภาพอันนี้ไถจริงนะครับไถจริงอยู่อำเภอคำตากล้านะครับ อยู่ใกล้ๆกับแหล่งท่องเที่ยวที่เราเรียกว่าผาสักนะครับ นะอยู่อำเภอคำตากล้าอันนี้เจ้าชื่อเจ้าดอกครับเดี๋ยวให้ นาเพื่อนไถโชว์สักหน่อยหนึ่งนะครับผม นี่ก็ผลงานเจ้าดอกหมดเลยครับทุกคน นะก็ยังใช้ควายในการไถนาอยู่ หีตัวนี้ผมจำได้ครับสองปีที่แล้วมาเพื่อนกำลังหัดใหม่ๆเลย ตอนนี้สุดยอดเลยครับอ่ะไปเลยตามไปตามพ่อลูก เดินตามเลยเก็บปลาเข็งไปน้ำ คืนหอดสมัยยังหน่อยครับ หาดูยากนะบรรยากาศวันนี้ครับไม่เคยมีแล้วเนี่ยอยู่ที่อำเภอคำตากล้าจังหวัดสกลนครอยู่ใกล้ๆกับผาซักครับ แหล่งท่องเที่ยวครับ แล้วก็ฮิตอีหลีครับ <laughs> แต่ว่าทีมงานช่างภาพมาเก็บบรรยากาศเรียวๆเลยนะครับ หาเบื้องยากแล้วครับเนี่ย ตอนตอนยังน้อยก็ BAOKASET ก็ เนี่ยเกิดมานำ การไถนาโดยควายเนี่ยแหละครับ ถ้ามันตื่นกันนี่โอ้แลนนี่คันหน้าขาดครึ่งเลย
โอเคได้มาเลยครับลุง ไอ้เพื่อนไอ้เพื่อนมีคู่อลิ
ไถอีหลีเลยไถอีหลีเลย
มาพี่มาพี่คู่อลิอยู่พี่
ครับอันนี้ก็เป็นวิวัฒนาการนะครับทุกคนปกติก็ เพิ่นก็สิมาหาบก้าอยู่ข้างหน้าเนาะเอ็มเนาะ บัดนี้ก็เพิ่นก็มาหาบกล้องอยู่ข้างหน้าแทนครับ เป็นวิวัฒนาการใหม่ บ่ฮอดดอกร้อยสามหายตัวกันดอก <laughs> หัวเราะหัวเราะ ครับทุกคนครับผมอยู่อำเภอคำตากล้าจังหวัดสกลนครครับ นี่ครับมองนี้แม่นใกล้ๆจุดชมวิวเนาะผาสักเนาะ
เออใกล้คือสมบิง
แม่นครับใกล้ น่าสมเนาะ
อืม
สวัสดีครับผมครับ น่าสมยังใส่ หวยไหมพี่ดอกพี่ดอกใจเย็นลูกเพิ่นยังใส่ควายไถนาอยู่หมองนี้พื้นที่ตรงนี้หลายบ่ ที่เป็นทุ่งนาเฮาครับประมาณ
เรียนหน้านี่บ่ เศร้าก็ไรนี่ล่ะ
ยี่สิบกว่าไร่มันบ่ก็ยังใส่ตัวนี้ตัวนี้ผมมาเมื่อสองปีที่แล้ว
อืม อืมใส่มาแต่นั้นแล้วนี่บ่ได้ปะปาแล้วคือรถไถก็บ่ได้ใส่แล้วคือ
อืมเป็นเป็นหยังเฮาบ่ใส่รถไถ
ไม่เห็นยากนี่เลย ติดดินเป็นดินเหนียว
อ๋อนี่คือเหตุ
แต่ไปกับหน้ากับบ่หาบนี่แหละ
ครับและและ
เป็นหน้าขั้นใด
อ๋อนี่ครับ
เอาขึ้นขั้นขั้นหน้าต้นเฮือหอยวลินหอยหัว
ทุกคน คล้ายๆกับว่าถามว่าไงคือมันเป็นหน้าขายบันได
อืม
มันสูงมันต่ำ slope แตกต่างกันเนาะ
อืม
น้าสมก็เลยตัดสินใจว่าต้องจะได้ก็เอาควาย
อืม
เฮ็ดเฮ็ดมาโดนไหมครับ
ว่ายที่จะเริ่มแรกคนแล้วนี่
จักปีแล้วครับสิบ
ว่ายว่าย
ฮะเกิน
เกิน
ครับสิบยี่สิบปี
แต่อายุสิบสี่สิบห้าปีประเทศหน้านี่
สิบสี่สิบห้าจะได้กับ ใส่ควายมาตลอดเลย
เออใส่ควายตลอด
ตอนนี้ก็ยังใส่อยู่
ใส่คือเรา
ครับตอนนี้น้าสมมีควายจักตัวตอนนี้
มีสิบตัว
สิบตัวแต่ว่าตัวที่ไทยได้มี
สองตัว
มีสองตัวเนาะนี่ครับนี่เจ้าเพิ่นเป็นอย่างเพิ่นซื้อดอกผมหูนั่นแหละ นี่ครับพี่น้องครับนี่ควายหางดอกเด้อพี่น้อง ฮะแต่ว่าเพิ่นก็ถือว่าเชื่องมากเลยเพราะว่า
มันหูดีแล้ว
อืมอืมผู้ใดว่าไอ้ควายหางดอกเป็นอัตลักษณ์ที่ อ่าบ่พึงประสงค์ แต่ก็บ่ได้ซีเรียสเนาะน้าสมเนาะ
โอ้ยบ่ได้แล้ว
อืมขอขอให้เพิ่นอยู่กับเฮาได้
ว่าแต่หู
อืมฮู้นะครับ
ว่าแต่มันหูมันเป็นหยัง
ครับเพิ่นได้สาวไปแล้วครับ
ได้แล้ว
ได้แล้วบ่ลูกเพิ่นเป็นจังไดก็บ่ดอก
บ่ดอกที่โต
นั่นนี่ว่านะมันก็สิเป็นจังซั่นเนาะโอเคครับผู้ใดอยากมาสัมผัสบรรยากาศเนาะก็มาหาไอ้ดีเจเอ็มเนี่ยแหละครับผม
ครับ
อีกผู้นึงนะครับเนี่ยอยู่แถวๆนี้แหละครับนู่นครับทีมงาน นะครับบรรยากาศตรงนี้มันจะเป็นเป็นหุบเหมือนหุบเขาเลยครับเป็นเบื้องข้างหลังนี่เป็นแม่น้ำอย่างครับนะสม
แม่สงคราม
แม่น้ำสงครามนะฮะด้านหลังครับเดี๋ยวผมจะเอาโดรนบินให้พี่น้องเบิ่งสวยๆมองข้างล่างตรงนี้นะครับโอเคครับนะสมโชคดีครับผมขอบคุณครับนี่ครับพี่น้องอำเภอคำตากล้าจังหวัดสกลนครครับ อ่ะเดี๋ยวชมคลิปสวยๆครับ